อ่าคันนี้เสร็จเรียบร้อย สี่แปด ปี สองพันสิบเก้า มาเดิมๆ งานที่ทำ เปลี่ยนแฮนด์ ใส่หน้ากาก ทำขายึด เก็บสายย้ายคอย ยกถัง เรามาดูกันย้ายไฟเลี้ยว อ่าไฟเลี้ยวเดิม สี่แปด ปีใหม่บอกเลยใส่หน้ากากตัวนี้ ไม่ติดไฟเลี้ยวแต่ไฟเลี้ยวมันอยู่ข้างในจะไม่เห็นมันก็จะเปิดเวลาเปิดมันก็จะ ข้างนอกจะไม่เห็น ก็ต้องย้ายมาเหมือนไอรอน ย้ายมาอยู่ข้างบนเหมือนไอรอนใส่ ขา จับใหม่ พอดีผม มีพอดี อ่า อันนี้แฮนด์ ร้อยสายเก็บให้เรียบร้อย ร้อยสายเก็บให้เรียบร้อยเก็บสายให้ สายเบรกลูกค้าเอามาเองเป็นพร้อมตัวต่อก็ หาวิธีซ่อนเก็บ ให้ หลบให้เนียนๆก็จะไม่ เป็นกระปุกใหญ่ เกะกะมาก ขาให้ใหม่ทำขายึดหน้ากากเพราะว่า หน้ากากซื้อมา มันจะล็อกกับ ไฟหน้าที่ต้องย้ายออกยื่นออกไปมันจะมีขามาให้ล็อกกับไฟหน้าแต่ตัวบนมันจะล็อกไม่ได้ ก็ต้องมาทำขาใหม่ อยู่อยู่ น็อต กันกระพือให้ด้วย ล็อกกันกระพือให้ด้วย เก็บสายย้ายคอยยกถังโล่งๆเนียนๆ ตัวย้ายคอยรุ่นใหม่ พร้อมสายหัวเทียนเฮอริเคน ไม่ตรงยี่ห้อแต่ตรงรุ่นเพราะผมสั่งทำมาสำหรับตัวย้ายคอย มีที่ ผมที่เดียวชินช็อป นี่เก็บสายเนียนๆโล่งๆหรือทุกปลั๊กหรือทุกจุด หรือร้อยหรือเก็บสายร้อยเดินใหม่หมดทุกเม็ด อ่าตัวยกถังผมก็ เหลาหัวน็อตให้ เพื่อไม่ให้มันชนเฟรม อันนี้มันก็ยังนิดเดียวแต่ถ้าเดิมมีหัวน็อตเนี่ยมันจะขูดเฟรมตรงนี้ มันจะขูดสองฝั่งเลย เสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวโทรแจ้งส่งงานได้ ครับสไตล์ รถมาเมื่อวานวันเสาร์ ที่สามตุลาสองห้าหกสามวันนี้ ที่จริงมันเสร็จตั้งแต่เมื่อวานตอนคืนแล้วแหละแต่พอดี เอาขากับตัวย้ายคอยไป powder coat อยู่ก็เลยเสร็จวันนี้ ไฟเลี้ยวมา test ไฟกัน เดี๋ยวมา test ไฟกัน เลี้ยว ซ้าย หน้า หลัง เลี้ยวขวา หลัง หน้า พามา ติดปกติหน้า หลัง เบรก มือ เท้า ติดเรียบร้อยปกติ เบรกไล่ลมอะไรเรียบร้อยใช้งานได้ หล่อๆคันนี้ โอเคแล้วเจอกันใหม่ คันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ